บทที่ 11 พื้นฐานการป้องกันตัว EP 8 เทคนิคการโจมตีโต้ตอบจากการต่อสู้จับบล็อกบนพื้น ก่อนเรานะคะจะมาเข้าท่าสาธิตนะคะ เราก็จะมา warm up อบอุ่นร่างกายกันก่อนค่ะ ท่าแรกนะคะก็จะเป็นท่ายืดคอนะคะ ก็คือใช้มือข้างหนึ่งนะคะ จับไปที่ศีรษะอีกด้านหนึ่งนะคะ ตามองไปด้านหน้านะคะ เอียงหัวนะคะ ไปด้านข้างนะคะ พยายามให้หูแตะไหล่ให้ได้นะคะ ทำแบบนี้นะคะ เป็นเวลา 20 วินาทีค่ะ แล้วถ้าครบ 20 วินาทีเสร็จนะคะ เราก็สลับด้านทำนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นการยืดต้นแขนนะคะ ก็คืองอศอกนะคะ หรือว่างอแขนนะคะ ข้ามหัวข้างใดข้างหนึ่งนะคะ มือข้างหนึ่งนะคะ จับข้อศอกข้างที่ข้ามหัวไว้นะคะ แล้วก็ดึงข้อศอกลงจนรู้สึกตึงๆนะคะ จากนั้นครบ 20 วินาทีนะคะ ก็สลับด้านทำค่ะ ต่อมานะคะ เรามายืดอกนะคะ ก็คือประสานนิ้วนะคะ ไปด้านหลังนะคะ ค่อยๆยกแขนขึ้นนะคะ ค้างไว้นะคะ เป็นเวลา 20 วินาทีนะคะ ต่อมานะคะ ยืดหลังส่วนบนค่ะ ประสานนิ้วมือนะคะ ยืดไปด้านหน้าระดับหัวไหล่นะคะ หันฝ่ามือออกด้านนอกนะคะ แล้วก็ยืดแขนตึงนะคะ ทำค้างไว้เป็นเวลา 20 วินาทีค่ะ ต่อมานะคะ เรามายืดลำตัวกันค่ะ ก็คือยกมือนะคะ ข้างในข้างหนึ่งนะคะ ยืนแยกขานะคะ แล้วก็ยกมือนะคะ ข้ามหัวไปนะคะ ด้านบน แล้วก็โน้มตัวไปด้านข้างนะคะ ทีละข้างแบบนี้นะคะ ยืดค้างไว้ครบ 20 วินาที แล้วก็เปลี่ยนสลับด้านทำค่ะ ต่อมานะคะ ยืดต้นขานะคะ ก็คือหันหน้านะคะ ไปด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็มือข้างหนึ่งนะคะ คว้าเท้าไว้อีกข้างนะคะ ดึงขึ้นไปค่ะ ค้างไว้จนรู้สึกตึงๆที่หน้าขานะคะ ทำค้างไว้ 20 วินาทีนะคะ แล้วก็สลับด้านทำค่ะ ถัดมานะคะ ยืดน่องนะคะ หลังตรงนะคะ เหยียดขาที่ไปที่ด้านหลังนะคะ ค่อยๆดันสะโพกไปด้านหน้านะคะ จนรู้สึกตึงที่น่องนะคะ ทำค้างไว้นะคะ เป็นเวลา 20 วินาทีนะคะ พอครบ 20 วินาทีแล้วนะคะ ก็สลับด้านทำค่ะ ต่อมานะคะ ยืดต้นขาด้านในค่ะ ก็คือนั่งขัดสมาธิแบบนี้นะคะ หลังตรงนะคะ เท้าประกบกันค่ะ กดเข่าลงไปติดพื้นนะคะ ทำแบบนี้ค้างไว้นะคะ 20 วินาทีค่ะ ต่อมานะคะ ยืดเอ็นหลังเข่านะคะ ก็คือนั่งเหยียดเข่าให้ตรงนะคะ มือจับปลายเท้านะคะ กดเอวนะคะ ไปแตะกับต้นขานะคะ ถ้ากดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็พยายามค่ะ แล้วก็แขนขานะคะ เหยียดตรงนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ค้างไว้ 20 วินาทีนะคะ พอครบ 20 วินาทีนะคะ เราก็เปลี่ยนสลับด้านทำค่ะ ต่อมานะคะก็คือยืดหลังส่วนล่างนะคะ เอามือนะคะกอดขาไว้นะคะ แล้วก็ดึงเข่าเข้ามาติดอกนะคะ กดหลังส่วนล่างให้ลงไปติดกับพื้นนะคะ ทำค้างไว้นะคะ 20 วินาทีค่ะ ท่าต่อไปนี้นะคะก็จะเป็นสาธิตที่ผิดนะคะ ก็คือนะคะ การโจมตีโต้ตอบจากการต่อสู้จับล็อกบนพื้นนะคะ ไม่ควรจะทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าจะทำให้เขาทำร้ายเรารุนแรงขึ้นไปอีกได้ค่ะ ท่าที่ถูกต้องนะคะก็คือนะคะ เรานะคะ จะดีดตัวมาด้านข้างแบบนี้นะคะ ขาข้างขวาจะอยู่บนท้องของเขาแบบนี้นะคะ ขาข้างซ้ายนะคะ เราจะวางไว้ข้างนอกแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้มือซ้ายนะคะ กอดไว้ที่แขน มือขวานะคะ กอดไว้ที่หลังคอนะคะ แล้วก็ใช้เท้าซ้ายนะคะ ตัดเข้าที่ข้อพับของเขานะคะ โดยการที่เท้าขวานะคะ ก็ยันเขาออกไปนะคะ ก็จะพลิกขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็โจมตีโต้ตอบเขาได้เลยค่ะ เราก็จะมาดูภาพช้าๆนะคะ การสาธิตของเรานะคะ เตรียมนอนตะแคงข้างนะคะ โดยการที่ใช้ขาข้างขวาสอดเข้ามาที่ท้องของเขาแบบนี้นะคะ แล้วก็นะคะ เราก็จะใช้แขนซ้ายของเรานะคะ จับแขนของเขาไว้แบบนี้นะคะ มือด้านขวานะคะ ก็จะจับไปที่ หลังคอเขาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเตรียม ขาข้างซ้ายนะคะ ตัดไปที่ข้อพับของเขานะคะ ตัดที่ขาของเขา แล้วก็ใช้ เท้าข้างขวาค่ะ พลิกกลับมาขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็โจมตีเขาโต้ตอบค่ะ หลังจากเราสาธิตท่าให้ดูแล้วนะคะ เราก็ลองมาทำพร้อมกันเลยค่ะ เราจะทำพร้อมกันนะคะ 10 ครั้งนะคะ ก็เตรียมเซตท่าได้เลยค่ะ หลังจากจบการสาธิตท่าทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการคูลดาวน์กันค่ะ ท่าแรกนะคะ เราก็จะมายืดคอกันเลยนะคะ ท่าที่2นะคะ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อหลังส่วนบนนะคะ ทำค้างไว้นะคะ 20 วินาทีค่ะ ถัดมานะคะ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้าและหน้าอกนะคะ ทำค้างไว้นะคะ 20 วินาทีค่ะ ต่อมานะคะ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อต้นแขนนะคะ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหลังและหัวไหล่ด้านข้างนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ค้างไว้ 20 วินาทีนะคะ พอครบ 20 วินาทีนะคะ เราก็สลับด้านทำค่ะ ต่อมานะคะ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อลำตัวด้านข้างนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ค้างไว้ 20 วินาทีนะคะ พอครบ 20 วินาทีแล้วนะคะ เราก็สลับด้านทำนะคะ ต่อมานะคะเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อสะโพกด้านหน้านะคะ ทำแบบนี้นะคะ ค้างไว้ 20 วินาทีนะคะ ครบ 20 วินาทีแล้วนะคะ เราก็สลับด้านทำนะคะ ถัดมานะคะ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อน่องต้นขาด้านหลัง สะโพกและหลังนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ค้างไว้ 20 วินาทีนะคะ ต่อมานะคะ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อสะโพกด้านในนะคะ ทำท่านี้นะคะ ค้างไว้ 20 วินาทีนะคะ ถัดมานะคะ เป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อน่องและต้นขาด้านหลังนะคะ ทำท่านี้นะคะ ค้างไว้ 20 วินาทีค่ะ หลังจากครบ 20 วินาทีนะคะ เราก็จะสลับด้านทำค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบทที่ 11 นะคะ พื้นฐานการป้องกันตัว EP 8 นะคะ ก็คือเทคนิคการโจมตีโต้ตอบจากการต่อสู้จับล็อกบนพื้นนั่นเองค่ะ บทสรุปของบทนี้นะคะก็คือได้เรียนรู้ท่าเทคนิคการโจมตีโต้ตอบจากการต่อสู้จับล็อกบนพื้นนั่นเองค่ะสำหรับ EP หน้านะคะจะเป็นอย่างไรนะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ แล้วก็ติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ สำหรับบทนี้นะคะ สวัสดีค่ะ